เชิญชวนม่วนกันเถิดหนาเชิญชวนม่วนกันเถิดหนาหมอลำจะพาไปท่องเที่ยวจะมา คนเดียวเรือเที่ยวรวมกลุ่มก็คงสุดแสนเที่ยวแบบสบายสบายรวมทุกสไตล์ขอนแก่นไทยแลนด์เชิญชวนพี่น้องทั่วแดนมาเที่ยวขอนแก่นแดนงาม ชมแหล่งอารยธรรมชมแหล่งอารยธรรมหลายแหล่งเลิศล้ำปูชนียสถานเจดีย์ที่เก่าแก่ยาวนานเจดีย์ที่เก่าแก่ยาวนานหนึ่งในอีสานคือพระธาตุขามแก่นชาวพุทธทั่วแดนมากราบไหว้บูชา วัดอารามหลวงพระธาตุเก้าชั้นสันเจ้าพ่อหลักเมืองกาลือเรื่องโดดเด่นเป็นศูนย์รวมใจคนกราบไหว้บ่เบนบ่เบนโอ้บ่เบนบ่เบนถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจ เที่ยวไปในทุกทุกที่ เที่ยวไปในทุกทุกที่ขอนแก่นมากมีของดีล้ำค่าเมืองหมอแค้นแดนหมอลำเลิศค่าเลิศค่าโอ้เลิศค่าเลิศค่าทุกสาขาพร้อมครบสู่อันสถานศึกษามหาลัยเลิศล้ำ ทางด้านศิลปกรรม กับผู้ เฟื่อง
เบิดจะลำทางสันผู้หันทางยาวเจ้าทางรองทางยาวเจ้าทางรองลำรองของเรือละแม่นลองแล้วมาลำเตยเข้าใส่กันคำหนึ่งถึงคำอีสานคำหนึ่งถึงคำอีสานคำของโบราณก้าวไว้ เงินทองไม่เป็นของใครผัดกันใช้ผัดกันชมหากมีปัญญาจะสมมูลานั้นโศกตมมั่งมีสดชื่นสุขสมสบายอารมณ์ตลอดไปสบายอารมณ์ตลอดไป สมบัติอันเป็นแก่นสารสมบัติอันเป็นแก่นสารคือศีลทานอย่าได้ถ่ายถอนปัญญาเป็นดั่งอาภรณ์ปัญญาเป็นดั่งอาภรณ์ช่วยถอดช่วยถอนปัญหาผจญทุกคนจงมาสั่งทุกคนจงมาสั่งทางสวรรค์นั้นให้มั่นคงมาซอยกันเด้อละพวกพี่น้องพี่น้องไอ้พี่น้องพี่น้องมาปองสั่งเมนซอยกันนั้นละนานวลนวลนาละนานวลนวลนาอยาปาอย่าไหลกันเด้ออยาปาอย่าไหลกันเด้อ
เกิดแต่ลำทั้งสันละผู้หันทั้งเงาละมาเจ้าเขาใส่ทั้งเงาละมาเจ้าเขาใส่ลำผู้ไทยหรือสิเตยพามาผู้ไทยหรือสิเตยพามามาจากเขาแม่นเสกัน ขันหัน มาเว้า น้ำกันกะละให้มันมวนเฮาสองคนละมาฟ้อนล้วนควรล้วนคนผู้ล้วนควรล้วนควรขยอมวนเขาเสกัน มาเตยกันเถอะเธอจ๋ามาเตยกันเถอะเธอจ๋ามาถึงเวลาเจ้ามวนพี่สิขอเชิญชวนให้เจ้ามามวนนำกันให้เจ้ามาโค้งมาหาเราองเราเป็นคู่กันสนุกสุขสันต์ลำเตยมันกันล้อเฮฮาลำเตยมันกันล้อเฮฮา มาสิจ้าเชิญมา มาสิจ้าเชิญมามาร่วมเฮฮาลำเตยด้วยกัน มันละสิจ้าเตยมันชีวิตชีวันเราคงสุขี ลำเตยเราหัวผูกไม่ตี ลำเตยเราหัวผูกไม่ตีเตยกันเหมือนดีและชีวิตมีสุขบ่มีความทุกข์สนุกเฮฮาบ่มีความทุกข์สนุกเฮฮา มามามาอายมามา มาอายสิอายผู้ใดขันไปยืนอยู่มาฟ้อนเป็นหมู่ลงโค้ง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 ละวงเขาแม่นใส่กันสอนนะพี่นำนำหมอลำนี่นาสอนแน่นานวลนวลนาแน่นานวลนวลนาผู้นาเราคิงใจใหญ่ละผู้นาเราไทยกันใจกวง
อ้าวคือสิอยากเลยเนาะบาดนี้เนาะ มาเด้อมามวนเด้อ ค่ะลำพญาค่ะแนวกินแนวอยากว่าสั่น <laughs> เอามวนเด้อค่ะพี่น้องมวนเด้อ อวนสวน อวนสวนขันแม่นฟ้าห้องหวนขันผู้ใดอยากมวนชวนกันมาชมอีสาน มาเด้อมาเที่ยวงานบอกว่าน้อง งานไหม น้อนั้นผูกเสียว พี่น้องเอ้ยขันเลี้ยวไปมุกดาหารไปกินแกงผักหวานใส่แมงจีนูน น้อย
โทษนะครับอัน